สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการจริงใจมาร์เก็ตเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เครือกลุ่มเซ็นทรัลดำเนินการภายใต้แนวคิดรักโลกในแนวคิดหลัก3ส่วนได้แก่อาหารศิลปะและงานออกแบบรวมถึงงานฝีมือเพื่อส่งเสริมและเปิดโอกาสให้เกษตรกรท้องถิ่นเชฟช่างฝีมือดีไซเนอร์และศิลปินไทยมีพื้นที่นำเสนอผลิตภัณฑ์และผลงาน มีตลาดจริงใจเป็นตลาดนัดตอนเช้าเพื่อชุมชนจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรอินทรีย์และปลอดภัยจากเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงเพื่อสร้างรายได้และความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนของชุมชนลดความเหลื่อมล้ำและเข้าถึงผลผลิตที่มีคุณภาพโดยตรงจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคเปิดจำหน่ายวันเสาร์และวันอาทิตย์ โครงการให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ชุมชนร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมส่งเสริมการบริโภคและการผลิตที่ยั่งยืนมีเครื่องผลิตปุ๋ยหมักและก๊าซชีวภาพเพื่อนำทรัพยากรมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเป็นส่วนสำคัญของการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมและวิกฤตการณ์เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในจังหวัดเชียงใหม่มีเป้าหมายลดและจัดการขยะอาหารและขยะอินทรีย์จากตลาดแทนการฝังกลบผ่านการแปรรูปด้วยเทคโนโลยีการหมักย่อยสลายได้ปุ๋ยหมักและก๊าซชีวภาพนำไปแจกจ่ายให้ชุมชนใกล้เคียงเพื่อทำการเกษตรและส่งเสริมการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนนักท่องเที่ยวมีจุดรับขยะรีไซเคิลเพื่อนำขยะมาจะสามารถสะสมคะแนนแลกเป็นเงินหรือสินค้าและมีแอปพลิเคชันสามารถดูประเภทขยะในครัวเรือนที่ใช้และค่าการเปรียบเทียบปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วย ส่วนร้านค้าในโครงการจริงใจมาร์เก็ตมีพื้นที่จัดแสดงผลงานศิลปะจริงใจแกลเลอรี่นำเสนองานศิลปะหลากหลายแขนงเป็นนิทรรศการหมุนเวียนสนับสนุนส่งเสริมและผลักดันศิลปินไทยคลื่นลูกใหม่สู่เวทีระดับโลกส่งต่อความรู้และเปิดประสบการณ์ให้แก่ผู้ชมสามารถเข้าถึงศิลปะได้ง่าย ตอนนี้จัดแสดงนิทรรศการสู่เธอโดยมรกตเกตเกล้านำเสนอจิตรกรรมกึ่งนามธรรมด้วยรอยปักชุนบนผืนผ้าใบ สื่อถึงการเชื่อมต่อความสัมพันธ์ของมนุษย์ให้อยู่ด้วยกัน ส่วน Rustic Market หรือตลาดชนบท ตลาดรวมสินค้าแฮนด์เมดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ จำหน่ายงานศิลปะ งาน DIY งานคราฟต์ของแต่งบ้านของช่างฝีมือท้องถิ่นที่จำหน่ายเอง และร้าน Good Goose จำหน่ายสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นที่พัฒนาคุณภาพ และออกแบบให้แบรนด์ไทยร่วมสมัยเพื่อสืบสานมรดกทางวัฒนธรรม สนับสนุนชุมชนให้มีความสุข รักษาสิ่งแวดล้อม รายได้นำกลับไปพัฒนาชุมชน ภายใต้เซ็นทรัลธรรมวิสาหกิจเพื่อสังคม ซึ่งโครงการนี้เป็นตัวอย่างการจัดสรรพื้นที่เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างงานสร้างอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชน และภูมิปัญญาท้องถิ่นไปพร้อมกัน เวลา 14:50 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะพราหมณ์ที่ประกอบพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของเครื่องพิธีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้พระราชทานเงินแก่พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์ด้วย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับสถาบันการศึกษา และสถาบันวิจัยชั้นนำทั่วโลก เพื่อนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาบุคลากรสาขาวิชาชีพที่ขาดแคลน และพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ที่เปี่ยมล้นด้วยพระปรีชาสามารถ โดยทรงนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งนี้ทรงแสวงหาความรู้และความร่วมมือจากสถาบันการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ชั้นนำในต่างประเทศ เพื่อนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ด้วยพระปณิธานมุ่งมั่นทรงจัดตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขึ้นเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2552 เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งให้สามารถเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานสากล นอกจากนี้ยังทรงมีพระวิสัยทัศน์กว้างไกลทรงมุ่งมั่นพัฒนางานด้านการแพทย์และการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และการสาธารณสุขตลอดจนการคิดค้นองค์ความรู้ใหม่ผ่านกระบวนการวิจัยที่เป็นไปตามมาตรฐานสากล ทรงมีพระดำริให้จัดสร้างโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด 400 เตียงขึ้นพัฒนาต่อยอดขยายการให้บริการทางการแพทย์ให้ครอบคลุมการรักษาทุกโรคเป็นที่พึ่งให้ประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันนอกจากนี้ยังทรงคำนึงถึงความสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นับเป็นกำลังสำคัญต่อการพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืนรวมไปถึงการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียโดยรวมโดยทรงจัดตั้งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอนและการวิจัยที่จะสร้างบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสำคัญและตอบสนองต่อความต้องการของประเทศโดยเฉพาะสาขาวิชาที่ขาดแคลนและมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อประเทศชาติโดยใช้องค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาช่วยยกระดับการแพทย์ไทยให้ก้าวไกลตามมาตรฐานสากล โดยมีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นหน่วยงานในกำกับเพื่อรองรับการเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเป็นสถานที่ฝึกเรียนรู้ทางคลินิกสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ทุกสาขาวิชาของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สำหรับการเสด็จเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ 17 ถึง 27 มกราคม พุทธศักราช 2568 ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะทรงลงพระนามและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเป็นครั้งที่2ซึ่งเป็นการขยายความร่วมมือต่อไปอีก 5 ปีทางด้านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และข้อมูลการศึกษาวิจัยวิชาการและการพัฒนาการศึกษาในหลักสูตรต่างๆการแลกเปลี่ยนอาจารย์และนักศึกษาการส่งนักศึกษาเข้าศึกษาในระดับปริญญาและบัณฑิตศึกษาเพื่อพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเป็นเลิศมีความรู้และทักษะทางด้านการวิจัยนวัตกรรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัยทางด้านโรคมะเร็งควบคู่กับศาสตร์ด้านอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบวิชาชีพแพทย์ที่สามารถนำไปประยุกต์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างทั่วถึงทั้งยังพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสำคัญและตอบสนองต่อความต้องการของประเทศชาติและภูมิภาค โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่จังหวัดสุโขทัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองสุโขทัย วางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีถวายราชสักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราช วันที่ 17 มกราคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพบหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้วันที่ 17 มกราคมของทุกปีเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและเป็นวันรัฐพิธีโดยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่ทรงเป็นนักการทหารนักปกครองนักการทูตและนักปราชญ์ที่กล้าหาญ เห็นได้จากการกระทำยุทธหัตถีกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด ทรงมีพระเมตตาเอาพระทัยใส่ต่อทุกสุขของประชาชนทรงให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนาสนับสนุนการเผยแผ่หลักธรรมสร้างศาสนวัตถุและที่สำคัญทรงประดิษฐ์อักษรไทยหรือลายสือไทยซึ่งเป็นคุณประโยชน์ต่อปวงชนชาวไทยทราบความเป็นมาของชาติบ้านเมืองและเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์นับตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานี องคมนตรีประชุมติดตามการบริหารจัดการน้ำในลุ่มแม่น้ำชี นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีในฐานะรองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปประชุมติดตามการบริหารจัดการน้ำในลุ่มแม่น้ำชีที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น สำนักงานชลประทานที่ 6 รายงานภาพรวมการเก็บน้ำในลุ่มแม่น้ำชีอยู่ที่ 4,300 ล้านลูกบาศก์เมตรขณะที่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ได้แก่เขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนลำปาวและเขื่อนจุฬาภรณ์มีปริมาณน้ำเก็บกักมากกว่า 3,311 ล้านลูกบาศก์เมตรและมีการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำชีในช่วงฤดูแล้งนี้ 15 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันทำให้มีปริมาณน้ำเก็บกักในลุ่มแม่น้ำชีเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรในช่วงฤดูแล้งพื้นที่จังหวัดชลประทานจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์และยโสธรกว่า 1,230,000 ไร่ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในสภาวะลานิญากำลังอ่อนทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวจนถึงช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์จากนั้นจะมีพายุฤดูร้อนในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนและคาดการณ์ว่าฤดูฝนจะช้ากว่าปกติ1เดือนส่งผลให้ช่วงเวลาของฤดูฝนสั้นกว่าปกติเล็กน้อยและปริมาณฝนจะใกล้เคียงหรือสูงกว่าปกติเล็กน้อย คาดว่าเมื่อสิ้นสุดฤดูแล้งในวันที่ 1 พฤษภาคม อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้ง 3 อ่างจะมีปริมาณน้ำเก็บกักคงเหลือประมาณ 1,600 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเพียงพอรองรับการใช้น้ำในกรณีฤดูฝนเริ่มต้นช้ากว่าปกติ จากสถานการณ์น้ำที่ดีขึ้นในลุ่มแม่น้ำชี สะท้อนให้เห็นถึงการบริหารจัดการน้ำที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นผลมาจากการดำเนินการตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันเป็นผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะ